ขออนุญาตเช็คเสียงก่อนนะคะ1 2 3 4 5ค่ะปลาฉลามขึ้นบก4 5 6จิ้งจกยัดไส้นี่เป็นไงคะเสียงชัดเจนไหมคะ สาว อะไรหนุ่มสุพรรณสันวาน สงสารแล้วไม่เว้นง่ายยับยิง ดวงใจคนไทยเลยที่ รอพอเถอะพี่เสียงพี่ไม่ได้เรื่องเลยพอสักทีอะไรอย่างนี้อ่ะเข้าสู่การไลฟ์สดเลยค่ะแล้วก่อนที่เราจะไปมากกว่านี้นะคะ สวัสดีค่ะเซวันค่ะ จากสยามยนต์ไบหรือว่าซูซูกิมารีนสุพรรณบุรีค่ะคิดถึงเครื่องยนต์เรือคิดถึงซูซูกิมารีนสุพรรณบุรีค่ะคิดถึงอะไรคะซูซูกิคิดถึงซูซูกิมารีนสุพรรณบุรีค่ะได้ยินไหมคะได้ยินนะคะเดี๋ยวว่าต้องรีบไลฟ์นะคะเพราะว่าพอดีว่าที่บูธซูซูกิของเรานะคะจะมีการโปรโมทนะคะก็ตอนนี้นะคะเรียกว่ามากับเครื่องยนต์เรือขนาด 20 แรงนะคะจังหวะมันได้พอดีเลยค่ะคุณลูกค้าคึกคักเลยไหมคะ คึกคักกันเลยค่ะ ไม่ได้ว่านะคะวันนี้เรามากับเครื่องยนต์เรือขนาด 20 แรงนะคะเป็นเครื่องยนต์เรือระบบ handle นะคะระบบ 4 จังหวะเป็นหัวฉีดแล้วนะประหยัดน้ำมันมากนะคะตัวนี้เดี๋ยวว่าจะให้ดูใกล้ๆค่ะแล้วก็รีบแข่งกับเสียงได้ยินชัดเจนนะ อันนี้ค่ะเป็นเครื่องยนต์เรือขนาด 20 แรงนะคะแล้วก็ตัว body ของเขานะคะถ้าเป็นขนาด 37 นิ้วนะคะน้ำหนักอยู่ที่ 44 กิโลกรัมนะคะถ้าเป็นเครื่องยนต์เรือหาง 21 นิ้วนะคะน้ำหนักจะอยู่ที่ 45 กิโลกรัมนะคะตัวนี้เองนะคะเขาจะมีเกียร์เดินหน้าและเกียร์ถอยหลังแล้วนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะเกียร์นะคะเป็นเกียร์ มี R N F นะคะฝั่งนี้คือ
ที่สุดแห่งตำนาน sport bike ที่เหนือระดับ Suzuki Hayabusa Generation ใหม่
เกียร์เดินหน้านะคะและส่วนทางนี้เกียร์ถอยหลังนะคะ
มาพร้อมกับสมรรถนะอันทรงพลังที่ได้รับการยอมรับในระดับโลก
ใน
ด้วยดีไซน์ที่ผสมผสานความสง่างามโดดเด่นเหนือใครในคลาสเดียวกัน
และตัวนี้ได้ยินเสียงไหมคะ ได้ยินนะคะโอเค ก็อาจจะพูดเสียงดังนิดนึงนะคะเพราะว่าด้านนอกนั้นคือเสียงดังนะคะ
ด้วยสมรรถนะเครื่องยนต์ที่ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อความเร็ว
ตัวนี้เขาจะมีไฟโชว์ว่าสมรรถนะของเครื่องเป็นยังไงนะคะตัวเรื่องของอุณหภูมิตัวน้ำมันแล้วก็เรื่องของตัวเครื่องยนต์นะคะ
แรง และการตอบสนองที่เฉียบคม Suzuki Hayabusa Generation ใหม่
ถ้ามีปัญหาเนี่ยเขาจะมีไฟกระพริบขึ้นมาเลยนะคะ
มาพร้อมสีสันอันเป็นเอกลักษณ์สวย
และตัวนี้เองนะคะความบิดเร็วแรงของเรานะคะจะ
สง่า และน่าเกรงขาม
สามารถบิดได้ตามที่มือต้องการเลยค่ะ
ตอกย้ำความเป็นไอคอนแห่ง sport bike ระดับตำนานที่ครองใจนักขับขี่ทั่วโลกมาอย่างยาวนาน
ตามที่มือต้องการเลยนะคะแล้วก็ สตาร์ทด้วยมือนะคะ
กว่า 2 ทศวรรษ
นี่ค่ะสตาร์ทมือค่ะ
และยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความเร็วและความเร้าใจที่ไม่มีใครเทียบเคียงได้
ตัวเครื่องยนต์เรือตัวนี้นะคะมีการล็อกตัวหางได้ด้วยนะคะนี่ค่ะ
จากรถจักรยานยนต์ซูซูกิที่เคยครองตำแหน่งแชมป์โลกโมโต GP มาแล้ว
นี่ มา MotorShow ทั้งทีนะคะสุพรรณมารีไม่มาธรรมดานะคะเพราะว่า
สู่การพัฒนาไปอีกระดับจนเป็น Suzuki GSX R1000R Carbon Neutral Challenge
เรามีราคาโปรโมชั่นให้กับคุณ ลูกค้าด้วยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจนะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เรือขนาดรุ่นที่ว่าโชว์อยู่นี้คือ 20 แรง
ที่ปรับแต่งพิเศษโดยถูกพัฒนาร่วมกันกับบริษัทโยชิมุระประเทศญี่ปุ่นเพื่อเข้าร่วมการแข่งขัน Suzuka 8 Hours Endurance Race 2024 ในโครงการ CN Challenge
หรือว่ารุ่นอื่นๆไม่ว่าจะเป็น 2.5 แรงหรือว่า 6 แรง 9.9 หรือว่า 20 แรงนะ คะสามารถสอบถามเข้าได้เลยค่ะเพราะโปรดีมากโปรงานมอเตอร์โชว์เสียงดังขนาดนี้
FIM Endurance World Championship
นะคะเรียกได้ว่าโปรดีจริงๆและถ้าเกิดคุณลูกค้าสนใจโปรหรือว่าอะไหล่แท้ซูซูกินะคะสามารถติดต่อทัก
เน้นการพัฒนาเทคโนโลยีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยการใช้เชื้อเพลิงธรรมชาติลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
สอบถามเข้ามาได้เลยค่ะที่หน้าช่องเพจนี้นะคะ
และรถคันนี้
หรือว่าจะเป็นที่แอปเขียวนะคะ
ยังแสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ของ ซูซูกิ
หรือว่าเบอร์ 035-525857 ค่ะ
ที่มุ่งสู่การเป็น carbon neutral เพื่อการผลักดันนวัตกรรมที่ยั่งยืนสำหรับโลกปัจจุบันจนถึงอนาคตกับ
หรือว่าเบอร์ 091-0364862 ค่ะ ช่องทางการติดต่อได้ทั้งสองช่องทางเลยนะ
Suzuki GSX
แอปเขียวก็ได้นะคะ
R1000R Carbon Neutral Challenge
เรียกได้ว่า ซูซูกิมาถึงชลบุรีนะคะไม่ได้มาแค่งาน MotorShow พร้อมมอบโปรดีๆให้คุณลูกค้าแล้วค่ะแต่ตอนนี้ว่าต้องรีบไปแล้วค่ะ เพราะว่าเสียงดังมากถ้ายังไงมาพบกันใหม่นะคะ
Suzuki Easy รถจักรยานยนต์สปอร์ต automatic scooter รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Suzuki ประเทศไทย
ขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
ได้รับการพัฒนาขึ้นเพื่อตอบสนองการใช้งานในชีวิตประจำวัน
โอ้
ทั้งการขับขี่ในเมืองหรือเส้นทางที่ท้าทาย เน้นการขับขี่ที่ง่าย สะดวกสบาย มีความสปอร์ต ดีไซน์ทันสมัย มาเปิดประสบการณ์การขับขี่ที่เต็มไปด้วยความสนุกและความมั่นใจในทุกเส้นทางได้แล้ววันนี้ กับรถจักรยานยนต์ Suzuki Easy ขี่สนุกได้ทุกที่